สวัสดีพี่ๆเมนเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์กราฟให้ดูนะครับว่าเราจะ มองกันยังไงต่อนะครับในอาทิตย์หน้าเนาะล่าสุดนะครับ เอส พี ดี อาร์ นะครับกองทุนนะครับ ช้อนเข้าซื้อทองคำนะครับที่บริเวณนี้เลยนะครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับ ซื้อที่ปลายดอยเลยนะครับจำนวนหก หกตันกว่านะครับหกตันสามนะครับก็แสดงว่าเขาอาจจะมีมุมมองว่า อาอาจจะมีการขึ้นไปอีกนะครับคราวนี้ถ้าเราจะมองว่ามองตามเขาว่าเขามองว่าจะขึ้นไปอีกนะครับเราจะมาหาแนวต้านถัดไปกันดูนะครับว่าตรงไหนนะครับอันนี้ผมเปิดใน time frame day เนาะ time frame day นี่แนวต้านถัดไปก็คือตรงนี้นะครับหนึ่งเก้า แปดแปดถึงหนึ่งเก้าแปดเก้าเนาะตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแนวต้านถัดไปนะครับ มากกว่านั้นก็มีตรงไหนอีกก็คงต้องเป็นปลายเทียนนี้นะปลายไส้เทียนอันนี้ นี่เนาะ อ่าประมาณ สองพัน สองพันแปด นะครับอืมก็จะเป็นแนวต้านที่ใกล้เคียงที่สุดละนะ เดี๋ยวเราลองมาตี trend line ดูซิว่า เป็นยังไงกันบ้างอ๋ออืม มันอ่ะนี่ trend line trend line ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะแล้วแต่จินตนาการของคนนะครับหาความพอดีดู อ่าผมลองตีอย่างนี้ดู อืม นะครับ มาถึงนี้อ่ะ ก็เป็นเป็นทรงขึ้นเนาะแล้วก็เมื่อเราตีได้แบบนั้นแล้วนะครับก็ ตรงนี้ก็เป็นรับนะ อืม รับปึ๊บขึ้นมาเขาก็เดินทางมาชนแนว trend line นะครับ ทำ bear div นะครับตรงนี้แล้วก็ทิ้งลงมาปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กลงมาแล้วก็มาชนโซนนี้นะครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ ตรงกับบริเวณนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นจุด ที่เขาจะขึ้นไปชนนะครับแล้วย่อลงมาเนาะ ก็จะเป็นบริเวณที่เขาจบ trend line ประมาณนี้เนาะชน trend line ก็เนี่ยตั้งแต่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงสองพัน สองพันอ่ะผม ผมให้ถึงสองพันสามสิบเลยอ่ะเอาอีกเส้นหนึ่งไป สองพันสามสิบ อืม อ่ะสองพันสามสิบป่ะเออประมาณนี้ ก็บริเวณนี้โอ้ ขึ้นเยอะนะเนี่ย อืมอ่ะมาทวนกันดูนะครับ ใน การที่ทำไฮ สองพัน นะครับ วิกฤตแรกนะครับ โควิดนะครับ ขึ้นเมื่อช่วงสิบสองสิงหานะครับ นะครับครั้งที่สองนะครับขึ้นช่วงวันที่ สิบมีนาเหรอเฮ้ย ช่วงนี้เลยเหรอ อุ้ย แปด มีนานะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ แปด มีนานะครับ ซึ่งใกล้กับความ ซึ่งใกล้กับเวลาปัจจุบันมากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ สิบหก มีนานะครับ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ พรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า เนาะ เอ้ย ยี่สิบ มีนานะครับ อื้อหือ ไหนดูสิ กรกฎาคม กุมภา มีนา เมษา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ธันวา มกราคม กุมภา มีนา แล้วลงช่วงไหน ลงช่วงกลางๆเดือน แล้วก็เมษาเริ่มพักตัวทำไซด์เวย์ อ่ะ เราก็ดูไว้เฉยๆเนาะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อ เมื่อเราตี trend line แล้วหาแนวต้านแล้ว คราวนี้เราต้องหาจุดย่อแล้วแหละว่า ว่าเราจะ มันมีสิทธิ์ย่อตรงไหนได้บ้าง เทรดค่อนข้างยากเลย Time Frame Day ไม่เห็นอะไรนะครับ ลองไปดู Week สิ Week นะครับ Week ก็เหมือนมีสัญญาณ Bear Di เนาะ Bear Divergence อืม นี่ ทางให้ดู อ่ะ เป็น Bear นะครับ อืม นี่นะครับ Bear ใน Time Frame Week เนาะ แต่เขาก็มี มีสิทธิ์นะครับ มีโอกาสที่เขาจะพัง พัง bear ได้นะครับ อีกนิดเดียวเองนะครับ ใกล้ละ อาทิตย์หน้าเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับ ว่าพังไม่พังนะครับ แล้ววันที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีการประกาศดอกเบี้ยนะครับ สถานการณ์อย่างนี้นะครับ เขาจะประกาศออกมาทรงไหนนะครับ ต้องติดตามนะครับ ช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นไปได้ให้ เอ็ม เอ็ม นะครับ แล้วก็หาจุดยอมที่เรารู้สึกโอเคกับมันนะครับ อาจจะ ห้าร้อย จุดก็ได้นะครับ ห้าร้อย จุดคัดเข้าใหม่ ห้าร้อย จุดคัดเข้าใหม่อย่างเงี้ย มันต้องเจอสักจุดแหละที่มันดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็ม เข้าว่านะครับ จะทำให้เราอยู่รอดได้นะครับ ถ้าใครมีจังหวะเก็บกำไรก็เก็บได้เลยนะครับ อย่ามาบ้าบอตามผมนะ <laughs> ผมพวกดันทุลังนะครับ มันก็เลยเกิดการผิดพลาดนะครับ จุดที่ผมเข้าเนี่ย อืม ดู เอส สี่ ดิ จุดที่ผมเข้ามาทั้งสองรอบด้วยกันเนี่ย มันใช่นะ จุดมันใช่นะ แต่มันผิดเวลานะครับ มันผิดเวลานะครับ ผมเข้า หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับ ลงมาก็เป็น สองพัน จุดนะครับ เออ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ เข้าที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับ ลงมาถึงนี่เลยนะครับ เนี่ย จริงๆมันถูก ถูก ถูกที่นะ แต่ผิดเวลานะครับ ก็เอาไม่ลงนะครับ จุดที่เขา อ่า เปิดแกลบเนาะ ก็อยู่ตรงนี้ บริเวณ หนึ่ง หนึ่งเก้าหกแปด เอ้ย หนึ่งแปดหกแปด เนาะ ประมาณนี้ อื โซนนี้ก็เป็นโซนที่เขาทำสามเหลี่ยมแล้วก็เบรกขึ้นมานะครับ รุนแรงมากเลยนะครับ โซนนี้ทำสามเหลี่ยมแล้วก็เบรกรุนแรงมากเลยนะครับ อันนี้จริงๆก็หลุดกรอบสามเหลี่ยมแล้วนะ เนี่ย แต่เขาก็เสยขึ้นมาด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นอย่างนี้เนาะ อืม อ่ะ เรามาหาจุดย่อกันต่อ จุดย่อนะครับ ก็มีสองโซนนี้แหละที่เขาจะย่อลงมาได้เนาะ ถ้าเกิดมัน bear จริงๆอะนะ ถ้าเกิดมันเกิด bear divergence จริงๆ เมื่อขึ้นไปแตะโซนบริเวณนี้นะครับ เป็นไปได้ที่เขาจะย่อลงมาพักแรงๆนะครับ โซนที่หนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ โซนที่สองนะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ โซนที่สามก็อยู่ตรงนี้เลย หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ลึกกว่านั้นก็คงนี่เลย หนึ่งแปดเก้าศูนย์ โดยประมาณ สามโซน สี่โซนนี้นะครับ ที่เขามีโอกาสที่เขาจะย่อลงมา แต่ตรงนี้เขาสร้างไว้หนาแน่นแล้ว อาจจะยังไม่ถึงนี่ แต่เราก็ไม่ทราบเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ในอนาคต คือดูจากรูปแบบกราฟเนาะ ก็เนี่ยก๊อกแรกก็ตรงเนี้ย ก๊อกสองก็ตรงนี้นะครับ สองก๊อกนี้นะครับ ก๊อกตรงนี้อาจจะแบบอาจจะทะลุได้ มีโอกาสที่จะทะลุได้นะครับ ถ้าช้อนรับตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสที่เขาจะลงมาพักนะครับ แล้วถ้าเขาจะขึ้นต่อก็คือต้องสตาร์ทจากจุดนี้แหละนะครับ ไปที่ สองพัน นะครับ ถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราลองใช้ Fibo ดูสิ ใน Day ผมจะลองวัดจากปลายยอดนี้มาจบที่ จบที่ตรงนี้ดี นี่ ที่เขาเบรกขึ้นมาเนาะ ทำ swing low ล่าสุดก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะ ปลายยอดนู้นเนาะ ปลายยอดนู้น ปลายยอดที่ สองพันเจ็ดสิบห้า อ่า แล้วสิ่งที่ได้คืออะไร จอมันเล็กไปว่ะ อ้าว อ้าว นะครับ ค่อนข้างจะตรงเลยนะครับ ค่อนข้างจะตรงเลยนะ แนวต้านถัดไปนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะตรงกับเส้นฟิโบ หกสิบ พอดีเลยนะครับ อ่ะ อ่ะ ตีกลมๆก็คือ สองพัน นะครับ สองพัน เนาะ อ่า มันอาจจะขึ้นมากิน เอส แอล ถึงประมาณ สองพัน เนาะ สมมุติเรา sell หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด เนาะ อ่า มันอาจจะขึ้นมากินถึง สองพัน เนาะ อ่า เป็นไปได้เลยนะครับ เป็นไปได้เลย อ่า สองพัน นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือตรงนี้ สองพันสิบ นะ อืม แล้วก็ final อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ที่โอกาสที่เขาจะขึ้นมา test นะครับ ก็คือ ตัวเลข ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เนาะ ก็จะตรงกับบริเวณ สองพันสามสิบ อ้าว ก็จะตรงกับที่ผมคาดการไว้เนาะ อ่ะ เป็นไปได้นะครับ แนวต้านถัดไปนะครับ ก็จะเป็น สอง ระดับนี้เนาะ อ่า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันสิบ นะครับ แล้วอีกทีก็คือ สองพันสามสิบ เลยนะครับ อืม อ่า สองพันถึง สองพันสามสิบสอง อ่ะ โซนนี้นะครับ อืม แต่ถ้าในต้าน ต้าน เดย์ เนี่ย มันมีตรงเนี้ยเนี่ย มัน มันก่อนถึง สองพัน นะ ก็คือเนี่ย หนึ่งเก้าเก้าแปด เนาะ ตรงนี้ อืม ตีกว้างๆเลยนะ ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันสามสิบ นะครับ กว้างมากนะครับ สามพัน จุดนะครับ ถ้าเราเปิดใน time frame day เนาะ เออ เปิดใน time frame day ตามนี้ งงไหม อ่า อ่า ลบนะ ลบฟิโบนี้ อ่า หาแนวต้านและ หาจุดย่อ ถ้าผมวัดจาก ต้านนี้ล่ะ นะครับ ลงมาที่แนว แนวรับตรงนี้ สวิงโลตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ เฮ้ย ไม้บรรทัดมหัศจรรย์อีกแล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ตรงที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ครับ แล้ว แล้วก็อีก อีกเส้นหนึ่งเนาะ ที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย หนึ่งเก้าสองเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ บริเวณนี้เนาะ เท่ากับมี สาม โซนนี้นะครับ ที่ ที่เขาอาจจะมาพักตัวนะครับ เพราะนั้นเรา ตีกรอบ นะ นี่เลย ก้อนนี้พอดีเลยนะครับ ก้อนนี้พอดีเลย อ่าเนี่ย มันจะถี่แบบไหม มันจะ ก็มันออกมาอย่างเงี้ย อืม ก็เนี่ย สามโซนนี้นะครับ หลักๆที่เขาจะมีโอกาสลงมาย่อเทสอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเขาคิดอยากจะขึ้นต่อเนาะ อืม อ่า ผมลบฟีโบออกนะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ เพราะนั้นผมจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ ให้รู้ว่านี่คือแนวรับนะครับ อืม ไอ้ตรงนี้เหรอ ม่วงแล้วกัน มาไม่ถึง นะครับ อันนี้ก็ม่วงไป อีกไกล อืม ก็จะได้แนวต้านกับแนวรับ สาม จุดใหญ่ๆนะครับ สาม จุดใหญ่ๆนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าจากแท่งเทียนนะครับ ก็จะมีเนี่ย หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตรงนี้นะครับ ใส่เป็นสีฟ้าแล้วกัน อ่า ที่อาจจะเป็นรับอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่า เพราะว่าอะไรนะครับ ก็เป็นนี่เลย ไฮเดิมเขานะครับ บวกกับ บวกกับแท่งเทียนนะครับ ที่เขาเบรกขึ้นมาจากจุดนี้เนาะ อืม ตามสภาพนี่เลย นี่เลย เนี่ย บริเวณเนี้ย หกสี่ถึงหกศูนย์ นะครับ บริเวณนี้อาจจะมีการย่อลงมานะครับ ถ้าตรงนี้รับอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องหวังที่จะลงมาตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะเทสปึ๊ก ย่อมาแค่นี้ อ่า แล้วขึ้นต่อโซน สองพัน ก็เป็นได้นะครับ หรือจะปึ๊ก เทขายทำกำไรก่อน รอฟังผลวันที่ ยี่สิบสอง ว่าจะขึ้นหรือลง ถ้าหนุนทองก็พุ่งจากสองโซนนี้แหละ ปื๊ดขึ้นไปนะครับ ถ้าสถานการณ์อะไรมันดีขึ้น เขาแก้ไขได้ก็ทิ้งเลย ปิดแก็ปนะครับ ก็มากองกองแถวๆนี้แหละ แล้วก็ค่อยทะลุแนวรับลงมา ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายที่จะทะลุนะ แต่ถ้าแรงข่าวนะ พังหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ การขึ้นมาโล่งๆ เนี่ย clean traffic อย่างเงี้ย โล่งๆเงี้ย ลงก็ลงโล่งๆนะครับ เออ เห็นหลายๆครั้งแล้วนะครับ ขึ้นโล่งๆ ลงโล่งๆนะครับ อืม นี่เนาะ อ่ะ วันนี้เขามาเอาคืนแล้วล่ะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ลงโล่งๆนะครับ ลงแบบโล่งๆ เขาขึ้นไปโล่งๆเลยครับ ลึก เอ้ย สูงกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะนั้นการที่เขาจะลงโล่งๆเนี่ย รับรองว่าไอเนี่ยเอาไม่อยู่แน่ เพราะครั้งที่สามนะครับ หนึ่ง สอง ลงมาอีกเนี่ย นิวโลเลยนะครับ รอบนี้ โล่งๆนะครับ ถ้าได้ลงนะครับ อืม ถ้าได้ลงนะ โล่งยิ่งกว่าโล่งอีกนะครับ ตรงนี้ อ่า ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ อืม มีเป็นแผงนะครับ ที่ยังไม่ได้มาสัมผัสนะครับ นี่เลย อืม หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เป็นไปได้ อย่าเพิ่งไปมองไกลครับ เอาให้รอดก่อนนะครับ อาทิตย์หน้า เออ <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็ฝากไว้พิจารณาดูนะครับ คิดเห็นกันยังไงก็แชร์แชร์กันได้ครับ โอเค นะ เอ็น เอ็ม นะ เราจะต้องอยู่รอดกันเนาะ ต้องสู้นะครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับ ล่าสุดผมก็แบ่งลิงมาถือบ้างแล้วแหละ นะครับ อ่ะ ไปดู บี ที ซี หน่อย เมื่อกี้เพิ่งปิดกำไรไปนะครับ อ่า อ่า นะครับ เมื่อคืนนะครับ มีลงมากิน เอส แอล นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้แผนบายไปนะครับ ไม่ยอมปิดนะครับ ปิดไปบางส่วนนะครับ ลงมากิน เอส แอล ครับ ปึ๊ก สร้างแนวรับไว้ครับ แล้วไปนะครับ ตอนนี้เขาได้ ผมลองตี trend line ดูเนาะ ก็เป็นทรงนี้นะ อืม ก็คือทำ bullish flag นะครับ เป็นไปได้ที่เขาจะขึ้นมา test ตรงนี้นะครับ สองหมื่นแปดพัน โดยประมาณนะครับ ใกล้ๆที่สุดนะครับ ไหนดู ดี เอ สิ อ่า เนี่ยแหละ สองหมื่นแปดพัน เนี่ย ใกล้สุดละ ถัดไปก็นี่เลย นะครับ ประมาณนี้ ก็อยู่ อยู่ในโซน สองหมื่นแปดพัน สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยแหละ อ่ะ ห้าร้อย ไป สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ไปนะครับ อยู่หนึ่งชั่วโมงนี้เบรกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังถือบายอยู่นะครับ ของผมก็ยังถือบายอยู่นะครับ ยังถือบายอยู่นะครับ มีเข้าใหม่บริเวณโซนนี้นะครับ แล้วของเก่าก็ยังค้างอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะบวกแล้วล่ะครับ อ่า รอดูนะครับ ว่าจะถึงตรงนี้หรือเปล่า สองหมื่นแปดพัน นะครับ โอเค อี ที เอส ไม่ได้ให้แผนอะไรไปนะครับ ดีแล้วครับที่ไม่ได้เล่นนะครับ งงครับ ดู ดูมัน ค่อนข้างเละนะครับ ปล่อยมัน เอาสองคู่พอนะครับ อุ๊ย อุ๊ย แต่ อี ที เอส นะครับ ดูจาก trend line ที่ตีนะครับ ทำทรงขึ้นนะครับ ทำทรงขึ้นนะ ลองตีเกาะบนดูสิ เป็นยังไง Rising Wedge เหรอ อีกแล้วเหรอ อืม เป็นอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่ตีดีกว่า ดูยาก อี ที เอส ตอนนี้ดูยาก แต่มีเสยนะครับ ลงมานะครับ ลงมาเหมือนแกล้งหลอกนะครับ นี่ครับ เขาติดแนวรับตรงนี้นะครับ จุดที่เขาเบรกขึ้นมานะครับ สร้าง สร้าง สร้างแนวรับตรงนี้ไว้นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ อี ที เอส นะครับ ใครจะลองเข้าก็ดูนะครับ ลองได้นะ ให้ดู day ดิ อี ที เอส อืม พอดีเลย นะครับ โซนต้าน day นะครับ เข้ามา test แล้วหนึ่งครั้งนะครับ มีโอกาสจะขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่ง เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ อี ที เอส มีอะไรมั่ง โอ้ เส้นลกมากเลย อี ที เอส เฮ้ย เฮ้ย ฮะ มี pin bar นะเนี่ย pin bar นะเนี่ย time frame day นะเนี่ย เกิดขึ้นให้แนวต้านด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไง การย้อนขึ้นมาแค่ย้อนมา test นะครับ ถ้าขึ้นไม่พ้นตรงนี้นะครับ อือหือ มาโล่งๆก็ลงโล่งๆได้นะครับเนี่ย อี ที เอส นะครับ อืม ไหนดูสี่ชั่วโมงนี้ อี ที เอส เอาแล้ว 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 อี ที เอส ยังไงเนี่ย หน้า sell เป็นไง หึ ลงมานี่เลยเหรอ อืม อืม หนึ่งชั่วโมงนี้ อ้าว เป็นการแหย่ไส้ขึ้นไปนะครับ แหย่ไส้นะครับ ขึ้นแล้วก็ลูดไส้ลงมาเนาะ ก็ติดบริเวณโซนนี้นะครับ อืม ขึ้นได้มากสุดนะครับ ถ้าเขาคิดจะลงนะครับ ขึ้นได้เทสมากสุดก็ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ซึ่งใกล้แล้วแหละนะครับ อืม แล้วลงได้ถึงไหนแล้วครับ อ้าวโห วันจันทร์อาจจะพลิกล็อกก็ได้นะครับ เทกันก็ได้นะครับ ทำ ทำกำไรกันระยะสั้นนะครับ ทั้งทอง ทั้ง บี ที ซี ทั้ง อี ที เอส นะครับ เป็นไปได้นะครับเนี่ย แต่ บี ที ซี นี่ทำท่าจะไปอย่างเดียวเลยนะครับ เบรกละ ไหนไปดู ดี เอ็กซ์ วาย ซิเป็นยังไง โอ้ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ย้อยลงมานะครับ หลุด trend line นะครับ หลุด trend line นะครับ ก็ ใน day นะ ใน day หลุด trend line ป๊าบ test ย้อยตกลงมาครับ นะครับ ก็อยู่บริเวณโซนแนวรับตรงนี้เนาะ แล้วก็มีแท่งสี เขียวๆมานะครับ ก็ต้องดูทิศทางกันต่อไป นะ ว่าเขาจะ ขึ้นยืนเหนือนี่ได้ไหม ถ้าทำไฮสูงนี่ ก็ขึ้นต่อก็ทำให้ทองลงนะครับ อืม คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีซิกอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ สำหรับคนที่ยังติดทองคำอยู่นะครับ ก็ หาทางออกกันให้ดีนะครับ ปวดร้าวครับ ช่วงนี้ครับ ยากจริงนะครับ คนที่ buy ก็ถือว่าดีไปนะครับ มันต้องมันเป็น sum zero ครับ มีคนได้มีคนเสียครับ เราจะอยู่ฝั่งไหนอ่าเราก็อยากได้แหละครับ อืม เอาตามนี้ครับ สวัสดีครับ